สวัสดีทุกคน พบกันในช่องลูกปอยป้าต้อย ป้าต้อยปลูกข้าวโพดแล้ว สี่ห้าหลุมไง แปด สิบหลุม ปลูกแล้วกบแล้ว อะไรนะ ไปไหนอะ ฮะ โอ้โห
สิบเอ็ดหลุม
ไอ้ อ่ะ สิบเอ็ดหลุม
เดี๋ยวได้เดี๋ยวค่อยดูตอนต่อไป
เฮ้ย ฮะ สิบเอ็ดหลุมนะทุกคน กบกบ ป้าต้อยปลูกข้าวโพด ข้าวโพดสีอะไรแม่ ม่วงปะ ข้าวโพดสีม่วง เอาเม็ดลอยแล้ว ปลูกข้าวโพดสีม่วง นี่แตงกวาป้าต้อยนะ ลูกเต็มเลย ผักชี คะน้า
อ้าวหยอดไปหมดแล้วหลงไม่ได้หลุมเลย
อ้าว ข้าวโพดหมด
แบ่งได้แบ่งได้เลย
น่ะหลุมนั้นน่ะตั้งเยอะ
หยอดเยอะทุกหลุมเลย
แบ่งแบ่ง หยอดไม่ครบหลุม
หยิบหลง
หายปลูกข้าวโพดกับป้าต้อย ข้าวโพด ข้าวโพดสีม่วง สปริงเกอร์ถึงหมดเลยไงแม่ ปลูกเป็นวงกลม <laughs> ปลูกเป็นวงกลม ให้สปริงเกอร์รดน้ำ อันนั้นอะไรอ่ะ มะระไง มะระ มะระลูกเล็กเหรอ มะระลูกเล็ก ถ้ามะระลูกใหญ่ใบจะใหญ่ปะ ลำไยแล้วก็โตนะแม่เนาะ
ไม่รู้คุณนายโถจะแอบเข้ามาหน่อย
ต้องเอาไม้มาปักไหมแม่ เพราะว่านอนอะ
เดี๋ยวแม่เอาอุปกรณ์วาง
เสร็จแล้ว อ่าดูป้าต้อยทำต่อไป ใบไผ่จ้า ของดี ปิดเลย เนี่ยต้นไผ่ ไผ่เลี้ยงหวาน ไม้ใช้สอย หน่อไม้ก็อร่อย แม่พักนี้ไม่มีหน่อไม้ไง หรือมันมีหน้าฝน หน้าฝนอย่างเดียวไง
อะไรไม่ได้ก็เลย
ก็เลยไม่แตกอ่อนไง ไข่อะไร
อะไร
ไข่อะไร ไข่เป็ดเนาะ
ขอเปิดไทย
<laughs> ไข่เป็ดไม่ใช่ไข่นก กบ กบ เฮ้ย เหมือนรังนกเลย เหมือนรังนกเลยอ่ะ
ตรงนี้สามหลุมเลย
เอ้า สิบสองนี่แม่
ตรงนี้สามหลุม
อันนี้ด้วยเนี่ย ไม่ใช่เหรอ
ใช่
ไม่ใช่สิบเอ็ดแล้วสิบสอง นี่ ทั้งหมดสิบสองหลุมทุกคน ข้าวโพดม่วงของป้าต้อยปลูกเสร็จแล้ว ไวมาก ทำอะไรไวไปหมด ย้ายสปริงเหรอ เฮ้ย งามแล้วเนี่ย ภูพานเฮ ภูพานเฮ นี่ภูพานเฮ
ดูพักอยู่เราจะแตกเลย นี่ตาย
เห็นละ พัฟฟูยู นี่ รดน้ำ ผลไม้ อะโวคาโด เอาอะไรไปวางวางไว้ เดี๋ยวน้องมานอน ขุดแน่ ขุดแล้วก็นอนเลย กำลังสบายเลย <laughs> ป้องกันหลุมข้าวโพดก่อน อันลำไยนะ ลำไย งามงามงาม กันน้องมานอน คลิปนี้ก็ลากันไปก่อนทุกคน สวัสดีค่ะ